โรงเรียนบ้านผักไหม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง ตั้งอยู่ที่บ้านผักไหม หมู่ที่ สี่ ตำบลโนน อำเภอโนนนารายณ์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีเขตพื้นที่บริการคือ บ้านผักไหม บ้านโนนก่อ ตำบลโนน บ้านนาแก่น ตำบลคำผง และบ้านหนองหว้า ตำบลหนองเทพ โรงเรียนบ้านผักไหม เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม สัญลักษณ์ของโรงเรียน สีประจำโรงเรียนคือสีแดง ขาว เอกลักษณ์ประจำโรงเรียน ดีเด่นการออม อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้เป็น โดยมีวิสัยทัศน์ดังนี้ มุ่งเน้นศักยภาพผู้เรียนให้มีความรู้ด้านวิชาการ ควบคู่คุณธรรมตามคุณลักษณะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้อมูลนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คน เป็นนักเรียนชายจำนวน เก้าสิบสี่ คน และนักเรียนหญิงจำนวน แปดสิบเอ็ด คน ข้อมูลบุคลากรโรงเรียนบ้านผักไหม จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สิบแปด คน แบ่งเป็นผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู สิบสี่ คน ครูอัตราจ้าง สอง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน บริหารงานโดย นายสมศักดิ์ ไหมทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผักไหม นายอรุณศักดิ์ ภูมณี ครูประจำชั้นอนุบาล สอง นางสาวเบญจา สมสะอาด ครูประจำชั้นอนุบาล สาม นางอลิสลาพลชลี ครูประจำชั้น ป หนึ่ง นางนิชาพัฒน์ สมสุข และนางสาวศศิการธรรมทอง ครูประจำชั้น ป สอง นางสาวคุณัญญาโพสี ครูประจำชั้น ป สาม นางสาวกวิศลาศรีสะอาด ครูประจำชั้น ป สี่ นายรุ่งศักดิ์ใจมั่น และนางสาวสิรินันท์ประเจริญ ครูประจำชั้น ป ห้า นางสาวอัชราพิเลิศ ครูประจำชั้น ป หก นางสาวระพีพันธ์แปลนศูนย์ และนายนครินทร์เจริญรัตนสถาพร ครูประจำชั้น ม หนึ่ง นางสาวเทียนแขใจกล้า และนางสาวพิมพรศรีทอง ครูประจำชั้น ม สอง นางสาวเพ็ญนภาอัตนัย และนางพิศชาลบแจ้ง ครูประจำชั้น ม สาม โรงเรียนบ้านผักไหม ได้มีการประชุมก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเน้นการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พร้อมมีการพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนอยู่เสมอ และได้พัฒนาแหล่งการเรียนรู้ โดยในภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้พัฒนาห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ และระบบเทคโนโลยีสารสนเทศให้พร้อมใช้งาน อีกทั้งยังได้มีการนิเทศการจัดการเรียนการสอนภายในสถานศึกษา เพื่อเป็นการให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ ชี้แนะ เพื่อแก้ไขปรับปรุง พัฒนาการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และได้มีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาด้านวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่นอยู่เสมอ โรงเรียนบ้านผักไหม ได้มีการประชุมเพื่อจัดทำแผนและคำขอตั้งงบประมาณ พร้อมทั้งจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านผักไหม ได้มีการจัดระบบบริหารงานบุคคล เพื่อให้บุคลากรมีคุณภาพและประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน ตอบสนองต่อภารกิจของสถานศึกษา และส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษา อีกทั้งยังมีการประเมินผลการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านผักไหม ได้มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ เพื่อให้เพียงพอต่อการใช้งานของคณะครูและนักเรียนทุกคน โดยขยายจุดกระจายสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมทุกอาคาร สามารถใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้มีการพัฒนาภูมิทัศน์ของโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียน โดยร่วมกับชุมชน ผู้ปกครองนักเรียน และจิตอาสา เพื่อให้โรงเรียนมีความพร้อมในการเปิดภาคเรียน การดูแลอาคารสถานที่ได้มีการปรับปรุงในส่วนที่ชำรุดและได้พัฒนาให้ดียิ่งขึ้น มีการตรวจสอบระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน โดยเน้นถึงความปลอดภัยของนักเรียนเป็นสำคัญ การปรับปรุงกำแพงโรงเรียนใหม่ เพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนให้มีความสวยงาม สะอาด ส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้สึกอยากมาโรงเรียนมากยิ่งขึ้น และทางโรงเรียนได้มีการจัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษา โดยการสร้างโดมอเนกประสงค์ ครบรอบ แปดสิบเจ็ด ปี โรงเรียนบ้านผักไหม เพื่อใช้เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้นอกห้องเรียนในลักษณะบูรณาการ และสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และเพื่อสร้างพื้นฐานของโรงเรียนให้มีความพร้อมและทันสมัยมากยิ่งขึ้น โรงเรียนบ้านผักไหม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน